สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันอีกครั้งเลยนะฮะ อ่าเปิดมาหน้าอย่างนี้เราก็อยู่ ในเกม Pirate Kingdom นะฮะหรือเกมราชาโจรสลัดนะฮะ นี่ไม่มีอะไรมากนะฮะ มาลองเล่นด่านใหม่นะ เวลเพิ่งถึงเวลร้อยยี่สิบเมื่อคืนนี้นะฮะ เฮ้ยไม่ใช่ไอ้เป็นวันนี้อะตอนเช้าๆนะฮะ อ่า อ่านี่จะเป็นการสลับและการต่อสู้ แล้วก็เป็นด่านเรือยักษ์และเราหลุดนะฮะ อ่า อ่า แล้วเราก็จะมาเล่นต่อเลยนะฮะ ใช้ตัวไหนดีวะ อ่า ในคลิปนี้นะฮะ ผมก็จะไป เก็บ เอ่อ ถ้าเล่นจบหมดครบหมดทุกด่านแล้วนะฮะ เดี๋ยว ผมก็จะไปพาไปเก็บเศษดูนะฮะ อ่า หรือในขณะที่เล่นมันเกิดการ หลุดออกจากเกมผมก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ เพราะเครื่องนี้หลุดบ่อยนะ เดี๋ยวเข้ามาตัดเก็บไว้ก่อน อ้าว อ่าเริ่ม พอจบอันนี้ไปก็น่าจะเหลืออีก ไม่สองรอบก็สามรอบนะฮะ ก็ทนดูกันไปด้วยนะฮะ อย่าเพิ่งหยุดคลิปล่ะ อ่า เดี๋ยว ลองนี้นะ อุซบนะฮะ เดี๋ยว ดูความโหดของมันนะ อยากทำอยู่นะฮะตัวนี้แต่ขี้เกียจอัพนะ ตีแรง ถึงล้านไหมครั้งนี้ โอ้ไม่ถึงนะฮะ เดี๋ยวของได้เก็บไว้ก่อน โอ้โหสามแสน จัดมันครับ โอ้เบา นั่นไง นั่นไง หนึ่งล้านนะฮะ โอ้โห อุซบโชว์เทพนะฮะ อ่า น่าจะเหลือถ้าชนะตรงนี้ก็จะเหลืออีก หนึ่งรอบนะ แชงไปนะฮะ คลิปนี้อาจจะนานไปหน่อยนะครับ อ่า โอ้โห ตาย เจอกับฟานเดอร์นะฮะ อ่า ผู้เฒ่าเอลุยเลย ตายไหม โอ้ย ตีแรงไปไหนเฮ้ย เอาใส่สาย นะครับล้านหกนะอีกครั้ง ก็จบไปแล้วสำหรับด่านนะก็ สุดเท่านี้นะฮะสำหรับด่าน ไปเราก็จะไปเก็บเก็บเศษนะฮะอ่าเนื้อไม่พอนะ เดี๋ยวซื้อเนื้อ ไปเก็บเศษนะฮะไม่รู้ว่าจะสู้ได้ไหมนะเดี๋ยว ต้องไปลองนะ ไล่แกนี่ก็บัง สังเกตดูดีนะฮะมันจะมีอยู่ข้างหลังนะฮะ บางคนก็เห็นแล้วนะฮะนี่นะฮะนั่นไงฮะ ไอ้บิ๊กนี่ฮะมันมากันไว้ฮะต้องจัดการมัน จบไปครับ ไม่จบนะ จบแล้วครับ เศษนะฮะ ตัวนี้นะฮะ ตัวเมื่อกี้ก็จะเป็นสายต้นหนนะครับ เดี๋ยวมันไม่มีอีกตัวหนึ่งนี่หว่า ใช่ไหม พวกชายนี่มันมีสามตัว ตอนนี้ก็จะเป็นสายต้นหนนะครับ ตอนนี้จะไม่ผิดนี่เป็นสายสไนนะ หรือว่าสายซุ่มยิงอะไป อ่าเราเนี่ย รีวิวชิกิทองด้วยนะของพี่อะไรนะจำชื่อไม่ได้ หมอกิวนะฮะอ่า หมอกิวที่ผมอยู่นะเดี๋ยว อะไรนี่เดี่ยวธาตุมืดโจมตีกายภาพลดต้าน ไฟฟ้านะฮะเดี่ยวสายมืดโจมตีกายภาพลดต้านสายฟ้าโดนเลือดบวกยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ ตอนนี้ตีสายมืดใช่ไหมเดี๋ยวเราต้อง ใช้ตัวที่กันสายมืดนะ อ่าผมก็จะใช้เป็นผู้เท่า อี นะฮะถ้าจำไม่ผิดนะ ใช่ไหมผู้เท่า อี นี่ก็จะต้าน นี่นะ โจมตีแสงลดต้านมืดใช่ไหม น่าจะใช่นะฮะอันนี้เราพลาดไม่ได้นะฮะต้องต้องลองครั้งเดียวจบเลยนะเพราะว่า แต้มเอออะไรนี่เพื่อนนี่ผมไม่มีนะมันใช้ไปหมดแล้วเดี๋ยว ต้องเอารอบเดียวนะต้องเอาให้ มั่นใจเลยนะฮะ โอ้โหครับเดทไปแล้วดอกนี้นะ ตัวผมก็ต้องเน่าแล้วล่ะ คิดว่า ไม่ไหวนะฮะ โอ้หนึ่งล้านนะครับไอตัวนี้นะ เก่ามากเลยนะ ตายแล้วครับไม่รอดแล้วล่ะ หนึ่งล้านนะฮะโอ้โคตรเก่านะ เน่าทั้งทีมนะครับสรุป เดี๋ยวตัวนี้ผม พึ่งได้ก่อนนะเดี๋ยว ขอใช้ ไม่รู้นะว่าตัวนี้จะเก็บอันนี้ได้ไหมนะ ดูท่าทีแล้วนะเลือดเยอะแน่นอนในนี้นะ ไอ้ดอกนี่ตีหนึ่งล้านนะฮะ ยังไงเสียมันเราต้องเอาไปให้ได้นะ มันยังไม่ตายนะฮะโอ้โห รู้ว่าเอายังไงต่อแล้วล่ะ เอาแล้วเราก็จะไปลองใหม่อีกรอบนะฮะ ก็ใช้ตัวนี้ฮะ
สิ่งที่ฉันต้องการคือมีชีวิตอยู่ต่อไป
อ่า
สิ่งที่ฉันต้อง
ตัวนี้
สิ่งที่ฉันต้องการ สิ่ง สิ่ง
ไม่จับพระนะฮะ
สิ่งที่ฉันต้องการคือมีชีวิตอยู่ต่อไป
ตัวนี้ก็ไม่ใส่ของ ใส่ของกากๆนะฮะ สองตัวนี้นะ อ่า ลองดูนะฮะ ว่าจะรอดไหมครั้งนี้ และครั้งนี้เสร็จอันนี้ก็ต้องขอผ่านแล้วล่ะครับ น่าจะเอาอยู่มั้งครับนี่
พลังคลื่น ร้อยบุปผา
อ่าสรุปก็ได้มาแล้วนะฮะ สายสไนเปอร์ กว่าจะได้นะฮะ จินเบย์กับพวกนี้ขอผ่านก่อนนะฮะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูหน้าตา ผมว่าน่าจะเป็นผู้นำสิบแปดซะมากกว่านะครับ อยู่ไหนล่ะ อ่า ผู้นำสิบแปดนะฮะ ตัวนี้นะฮะ สายหมัดนะฮะ สาย ต้นหนสายสไนนะฮะ อ่า ก็จะประมาณนี้นะฮะ ใช้สีตัวนี้นะครับ อ่า เอาแล้วสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะแป๊บนึง เรายังไม่ได้ลองตัว นี้เลยฮะ เดี๋ยวเราไปลองก่อนนะฮะ เพื่อจะอยู่นะอ่ารอบนี้ โอ้ อูชีดนะฮะ น่าจะเอาไม่อยู่แล้ว ความคิดผมนะฮะ ไม่รอดนะฮะ ลองสักครั้งก็ยังดีนะ อ่ะ รอบก็ยังดีนะ เป็นล้านห้าแต่ผมไปไม่ถึง อันนี้นะฮะ เบานะเบานะ สุดท้ายขออีดอก ที่เท่าไหร่นะ ไม่รู้แต่เพิ่มเลือดเก่งมากนะตัวนี้นะ จบแล้วรอบนี้ อ่าฮะ จะได้ไหมครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ อ่านะลุ้นระทึกนะ ได้ไหม ไม่ได้นะได้แล้ว ไม่ได้นะฮะอ่า ก็จะประมาณนั้นนะสำหรับ เอ่อ ตัวอะไรนะชิกินะฮะชิกิทองนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ